ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพท เผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่บ้านต่างจังหวัดในประเทศไทยแล้วอยากได้เสื้อสำเร็จที่เป็นไหมเปลือกนอก สีเปลือกแมลงทับค่ะ มีขนาดอกนะคะ 38 40 42 44 ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งนะคะ เป็นไหมเปลือกนอก นี่นะคะ ในราคาพิเศษนะคะ เท่าราคาสุรินทร์เลย เพราะว่าไกด์แพทให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งในราคาสุรินทร์เลย 2,790 บาท พร้อมกับส่งทั่วไทยนะคะ นี่คือด้านหน้านะ นี่ด้านหน้า และให้ดูแขนค่ะ ดูแขน นี่คือไหมเปลือกนอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นขี้ไหมเห็นชัดเจนเลยนะแล้วเรามาดูด้านหลังค่ะ นี่คือด้านหลังของเสื้อตัวนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมก็คือเป็นการรูดซิปแบบนี้ รูดซิปแบบนี้นี่คือด้านหลังนะคะ สนใจทักไกด์แพทมาได้ 0812571709 ในราคา 2,770 บาท เพราะว่าคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าหาช่างไม่ได้ใช่ไหมนะคะ ก็อันนี้ก็สามารถที่จะใส่นี่นะคะ มีตะขออยู่ตรงนี้นะคะ ใส่ลงไปแป๊กตรงนี้ ก็จะไม่เห็นตรงนี้นะ นี่นะคะ มี 38 40 42 44 ถ้าช้าก็จะไม่ทันนะคะ เพราะว่ามีอย่างละตัวนะคะ ติดต่อไกด์แพทมาได้เนาะให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อบางท่านบอกว่า ไม่มีช่างตัดแพทหาร้านที่เขาตัดได้สวยให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งนะคะ 0812571709 นี่ให้ดูตรงด้านแขนนะคะ คือไหมเปลือกนอกนะคะ ไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์จ้า นี่นะคะ อยู่กับผ้าไหม ก็จะสวยแบบนี้ค่ะ ทักทายมาได้เลยจ้า ขอบคุณที่ตามรับชมนะคะ ถ้าซื้อก็รีบนะคะ ถ้าชมเฉยก็กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตัดสำเร็จสีไพลค่ะ เผื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดไม่สะดวกที่จะหาช่างไกด์แพทก็พยายามตามหาเสื้อสำเร็จให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งในราคาที่สุรินทร์เลยนะคะ ขายเท่าที่ราคาสุรินทร์เลยนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งแต่ว่ารวมค่าขนส่งเป็น 2,770 บาทแน่เห็นไหมไกด์แพทช่วยเหลือคุณผู้ชมที่มาไม่ได้ ให้ได้ช้อปปิ้งเสมอเหมือนมาที่สุรินทร์เลยนะคะ มีไซส์อะไรบ้าง เดี๋ยวให้ชมนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่ามีไซส์ก็คือ 36 38 40 44 อกนะคะ ก็คือ 36 ก็คือเบอร์ S นะ แล้วก็ 38 ก็คือเบอร์ M 40 ก็คือเบอร์ L 42 ก็คือ XL แล้วก็ 44 ก็คือ XXL นะ คุณผู้ชมดู เดี๋ยวไกด์แพทจะให้ชมด้านหลังค่ะ นี่เป็นสีไพลนะคะเห็นไหมคะเนี่ยมีหลายไซส์ให้คุณผู้ชมเลือก แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังค่ะ ค่ะ มาชมด้านหลังของเสื้อสีไพลนะคะ เป็นซิปหลังนะคะ รูดซิปได้ สีไพลนี่คือไหมเปลือกนอกสีแบบ อันนี้กล้อง เดี๋ยวให้ชมสีจริงอ่ะสีจริงจะประมาณแนวนี้นะคะนี่อยู่ในหุ่นนะคะ นี่เลยสีจริง เพราะฉะนั้นติดต่อไกด์แพทมาได้ค่ะ 2,770 บาท รวมค่าขนส่งทั่วไทย 0812571709 มีตรงนี้นะคะ รูดซิปเสร็จแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เก็บแป๊กอยู่ด้านในนะคะ เก็บแป๊กอยู่ด้านในนี้ ติดต่อไกด์แพทมาได้ เผื่อว่าคุณผู้ชมบอกว่า อยากได้เสื้อสำเร็จค่ะ นี่นะคะ มีหลายไซส์นะคะ เบอร์ S M L XXL ก็คือ 36 38 40 42 14 ติดต่อไกด์แพทมาได้ 0812571709 ถ้าชมเฉยๆก็กดถูกใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วนี่ค่ะอยู่ในกับผ้าไหมสวยไหมคะ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ